สด อ่า สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็น้องชายพี่น้องเฮาก็ไข่แหน่
เออ
จะพังเนี่ยเสียงสบาย
สิพาไปสอนเอาขวัญเนาะพี่น้องบ่อนรถเกี่ยวรถชนกันพู้นแหละ
สิไปเอาวิญญาณเขาล่างพี่น้องเลย นอนอยู่หลายคืนเลย
เพราะว่าเป็นคำโบราณเพิ่นถือเนาะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือเนาะ ว่ารถชนรถเกี่ยวรถล้มอยู่ไสก็ไปสอนเอาขวัญอยู่หั้นเนาะ เฮาก็สิไปสอนเอาขวัญก็มีไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ปั้นข้าวฝ้ายผูกแขน ไปสอนเอาขวัญกันเดะเนาะพี่น้อง ก็มาให้พ่อแม่และผู้เอาเบิ่งมือซูเฟอร์เรา คุณพ่อเป็นผู้ขับพี่น้องเอ้ย ทางไป
ไปจัง อืม
ตลาดบ้านปลาไหลบ่
ทางไปตลาดปลาไหล
แม่นแล้ว
อ่า
แล่นกลางๆแหน่ทางนี้มันยังไม่เป็นอะไรมันจะเป็นแก้วลายทางขอบมัน
มันก็เลนข้างไผข้างมันไผสิแล่นเข้ากลางได้
บ่นี่บ่ออกจากห่างขอบมันนี่ไปสำเข้าไปเลยเอาออกนอกไปไปดังเด้อพี่น้องจะไปสอนขวัญอย่างไรได้ติดตามชมตอนหน้าต่อไป
อืม <laughs>
เดี๋ยวตัดต่อให้เบิ่ง
ไปเบิ่งเนาะเวลวิธีสอนขวัญ
อืม วิธีแบบผู้เฒ่าเพิ่น
โอ้ คุณพ่อเรานี่ก็ขับรถนิ่มได้ เห็นว่ามือใหม่ก็เป็นไวขนาดเลย ส่ำวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย เป็นไวขนาด ขับบ่กี่มื้อไปไสก็ได้
เป็นแต่เป็นแต่อยู่ท้องบ่มีรถพี่น้องเอ้ย
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งทางหลังเนาะมีไผแหน่ไป
อืม อย่าโม้
พู้นสบายดีแม่ถาพลนี่สบายดีแม
อืม สบายด่ี อืมสบายดี
สบายดีแม่ใหญ่ นี่
อืม
นี่คือทีมงานทางหลังเนาะพี่น้อง ที่ที่ไปสอนขวัญเนาะ
อืมอืม
กำลังไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน ตอนนี้เราก็มาฮอดบ่อนเกิดอุบัติเหตุแล้วเนาะพี่น้อง ฮะ เกิดบ่อนใด แถวนี้บ่เป็นหยังแม่ถาพลเป็นหยัง ย่างหาหยังอะน่ะย่างหาหยังแม่
ฮะ
เขาย่างหาหยัง
อ่าน้ำบึกซอยมันไปส่อง
หือโอ้สองคนยังยกล้ออีก มากอกซับอันอันสองคนนี่เด้ แถวนี้บ่ลงน่ะ ก็สอนไปแล้วแหล้วนี่สอนไปแล้วแหล้วแต่ผีฮอดผู้
เขาจะจอดอยู่ทั้งหนาววังหัน
แถวนี้หักอยู่ข้างพุ่นแม่นบ่ฮัลโหลอืมคอยมาฮอดแล้วได้
ถามถามแล้วมันคักซะก่อน
คอยมาฮอดแล้วฮอดหน้าปั๊มน้ำมันอยู่ข้างปั๊มน้ำมันนี่
นี่ลงนี่
ขาเมื่อสู้ก็ต้องอยู่ข้างพุ่นละเตยอันนี้มันขามาขาเมื่อมันอยู่ข้างใต้
เออเออ
ลูกก็จะมาอยู่ยังขัง
เออ
เออเออเออ
ขาเมื่อมึงต้องอยู่ข้างพุ่น
ให้มาเบิดทั้งสองเท่านั่นเด้อจังว่ามาเบิดทั้งสองเท่านั่น
คันขาเมื่อมันต้องอยู่ข้างพุ่น
ถามถามแล้วซะก่อน
ออกมาโลดเขาสิเฉียว
โอ้ยเนาะคนก็ได้
อยู่ข้างพุ่นแล้วบ่แม่นดอกข้างนี้ข้างนี้ข้าไป
มันพามามันก็คือข้างนั้นนั่นวะ
เนาะอยู่ข้างพุ่น
มันเป็นสิเด่นข้างนี้
เออบ่แม่นข้างนี้ห้ามาข้างพุ่นแหละ
เจ้าแล่นกลัวมือคันคืออยู่ไทยนะแม่นอยู่ข้างนี้
ขาเมื่อต้องข้างพุ่นขามาข้างนี้ขึ้นครัวลงครัวเด้บ้านสะโบพี่น้องเบิ่งแม่เฒ่าพลปวดขาพี่น้อง
โอ้โหมันพ้นว่าจอดไว้เลยประมาณสิบนาทีมันฮอดมันฮอดโลด
บ่ทันเฒ่าท่านโอก็ปวดขาเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเฒ่าพลน่ะ
ขาลงมาอยู่ข้างนู้นจัก
เฮ้ยพาลงมามันก็อยู่ข้างพุทธ
เออแม่นความ
ทางพุ่น
กลัวมือก็อยู่ข้างพุทธพากลับแต่ว่ามาอย่าสูงสูง
ยังบ่ทันจะหา
มาจากรักษา
เออก็อยู่ข้างพุ่นเลยรถเจ้าคือเฮากับเขา
ทางพุ่นแล้ว
พากลับเมื่อ
หมอ มัน
ทางพุ่น
มาแต่นาคีเล็ก
ลงนี้
มันก็สิลงวางมัน
เบิ่งเบิ่งสิไปถามพวกตลาด
บ่ไปทางกัน
บ่บ่บ่ต้องไปถาม
มันมีคนมาอยู่
มันสิมีผู้มาอยู่
บ่
แรกมันจะอยู่วางหันน่ะพอแล้วก็จะย่อมันก็จะย่ออยู่มันนี้
มีซองอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวหายาสูบ
หมวกกันน็อกที่มันแตก
รถไฟแล้วบอกนะด้านนี่
คนนั่น
เตย
โอ้ยบ่แม่นอยู่ในนี่ซะบ่
พุ่ม
โอ้
เตย
นี่เด้
มึงบ่ได้ลงแล้วนี่มึงลงข้างพุ่นแต่เขาเจ้าเอาแค่มึงมาผลักทางนี้
หมวกกันน็อก
ผมแมนรถนะมันก็แล้วมันจะไล่ว่าพี่
ฮะ
นี่มันลงนะมันลงอยู่วางนี่นะลงอยู่วางนี่แล้วก็จะเอาแล้วก็จะเอายับไปนั่ง
เออแม่น
อ้าวก็เดี๋ยวว่าลงฝั่งพุ่นบ่เตยเตยก็แล้วมันปลิวข้ามทางมาเลยบ่
อ๋อแล้วมันวิวรถมันแหลกครับมาพี่
โอ้มันรถมันเสียหลักเลยนะ
อ๋อก็แล้วมันพงมาพี่เดี๋ยวว่าอยู่ข้างพุ่น
บ่มีบ่
อืมเบิ่งสิถามแม่ใหญ่ผู้อยู่หน้านี่ อันบ่อันขอสัมภาษณ์แหน่ในระหว่างมือรถก็น่ะมันก็
เด่นก็เจ้าอยู่
ฮะ
หมองไหน
นี่เด็กอร่อยอยู่อร่อยอยู่
นี่มองนี่นี่แหละนี่
ได้ยินแต่ว่าปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
คอยลงนี่แหละ คอยเลยเป็นคนลงนี่แหละจำได้เจ้าผู้คอยสลบนะ
ไผเป็นผู้ไผเป็นผู้เห็นไผเป็นผู้เห็น
คอยนี่แหละผู้เป็นผู้สลบนี่คอยลงนี่แหละ
มีผู้เห็นอยู่บ่ตอนลงน่ะ
เออเจ้านำ
คอยเลยเป็นผู้ลงที่คอยนอนนอกอยู่นี่นี่คอยไม่ได้พูด
พระเจ้ามาจอดควัน
เห็นเห็นบ่ตอนหล่นลงน่ะเจ้าเห็นบ่
มาสอนควัน
เออ
อันแรกบอลแท้เรายืนอะไรยับออกมาอีกนั่น
อันนั้น อันอันอันนามองมองที่เขายืนน่ะคือมองที่รถมันลงแล้วสมมติสัญญาณก็จะสิดึงเอายับไปทางนั้นบ่แม่นบ่
บอนที่มันพ่งลงตะมิดน่ะเขวางใด
นี่แหละผู้นี่แหละกับผู้อยู่เฮือน
มันลงข้างนั่นก่อนบ่
ปั๊มบ่หรือว่าหน้าปั๊ม
อันนั้นมันเขานอนกองกันอยู่ในบ่อนตีรถเราจอดนั่นแหละ
มัน อืม
อันนั้นอันอันนี้น่ะคือแบบว่าเฮาซุมเฮาน่ะเจ้าสิพากันดึงกันไปไว้หาวางหัน
แต่บอลมันล่มเองตะมิดน่ะไหม
ลาวก็ล่มนี่ลาวลาวจะล่ม
คอยนี่เป็นคนนอกนอนเป็นคนนอนน่ะ
เอาเจ้าขึ้นย่างเจ้าอะ
ตายคืนนี่น่ะ
ผู้นั่นได้ผู้มันว่าอันแตกน่ะ
คอยแล้วเป็นผู้นอกผู้นอนน่ะแต่ว่าเขาลงนี่น่ะก็เจ้าสิจมมันอยู่วางหัน
บอกคือว่าคันซีเมนต์กับแท้นี่นะทางหน้านี่นี่
เออทั้งหน้านี่ลงนี่ว่าเอารถยับไปพุ่น
รถมันเสียหลัก
รถนะรถพ่วงเกาะก่อยหั่น
ผู้อัน
รถพ่วงคอยถามที่คอยลุกมาว่าเห็นบ่รถทะเบียนทะเบียนน่ะ
เจ็บแล้ว
บ่อันโหลดก็แล้วมันปลิวมาข้างนี้เลยโหลดบ่
นี่มันมาเกาะมันเกาะ
รถเกาะสบอ
เออรถพ่วงได้มาน่ะมันหลีกรถในหน้าตลาด
อืมมันก็ รถพ่วงก็
ทุกเจ้าบ่ได้อยู่บ้านแน่อยู่อยู่มันหักฝนตกเนาะมันสละมุนกันตอนนั้นก็ได้จักไผเป็นไผ
เออ
เอ้ยคอยลุกขึ้นมามองเมงคอยยังเอิ้นถามเจ้าเห็นรถพ่วงเห็นทะเบียนรถอยู่บ่เห็นทะเบียนรถอยู่บ่มันหลีกรถตลาดจอดซื้อของอยู่นั่นนี่หลีกแม่น่ะมันวิทย์บาดนี่เหลือแต่ลูกมันเกาะคอย
เจ็บ
จังว่าคอยลง
ตลาดแล้วอยู่เทิงพุ้น
เออได้ยินอยู่ผู้หนึ่งจะลบผู้หนึ่งนะหัวแตกก็จะว่าคิ้วเออคิ้ว
ตลาดเจจ้า
กับตีน เออ
นี่มันมันลงวางนี่ก่อน
คือว่า ลงหนนะลงหนาเนี่ยหนาปั๊มนะ
แม่มานั่งพี่แม่
นี่ลงวางในทั้ง
ทางเขาปั๊มเบื้องนั่นแหละ
นี่นี่ในข้างข้าง
เออ
ข้างแรกเนี่ยต้นนั้นไปฮอดนั่นนั่น
ว่าเออแต่ผู้ได้ซอยผู้ได้เบิ่งก็บ่มีผู้ได้เบิ่งโอ้ยว่าคน
นอก
บ่มีเบิ่งนี่ได้ก็เจ้าสิเอาไปอันเอิ้นรถกู้ภัยมาเอาชุบเจ้าบ่ไป
ลาวคือกันก็มีแต่ผู้อัน อัน มีแต่คนลาวบ่จักพะแลงน้ำใจแท้ว่ะ
ไปได้มันบอกว่า
บ่ว่างเลยจุข่อยโทรเลยทับอิฐนะน้องร้อย
ไผซะว่าว่ากู้ภัยบ่ว่าง
ชุดที่สองเขาโทรแล้วกู้ภัยเขาบอกว่า
อืม
อืมสุดทับอิฐนะสุดเจ้าบ่ไป
คอยคอยนะบุ้มคอยนะบุ้มเมื่อยังจนเจ้าโทษก็บุ้มเมื่อยังดอก
เราเว้าผู้หนึ่งอะว่าว่าบอบ่ไปก็ย่าว่าจนเอาเบอร์กู้ภัยให้คักแน่ว่ากู้ภัยเขาก็บอกมีคนเจ็บจักคน
โทรทีหนึ่งนะบ่ว่างค่ะว่าเออ
อ่ะคอยนะบุ
บอแม่นโทรเทื่อที่สองแล้วเขาบอกว่าบัดนี้โทรทับอีเขาก็ถามมันบอนเกิดเหตุจุดเกิดเหตุอยู่ไสจุข่อยนี่พากันโทรนะแล้วไปถามผัวสิไปบ่รถกู้ภัยเขาสิมาเอาว่าบ่ไป
ตอน
เจ้าของว่าอันเจ้าของเจ็บว่าบ่ไปก็บ่มีไผช่วยได้เนาะคันว่าบ่ไปก็เนาะ
เอาน่ะยังบูได้สติได้เป็นยังไปฮอดโรงหมอบ่ยังยังย่างลงเอง
เออ ว่าว่าบ่ไปคันไปแต่ผมอีเขาก็ออกมาเอา
เออเขาว่ามันเขาว่ามันบอกว่า
บัดนี้โทรไปเทื่อที่สองเขาก็ค่าเคสใหม่เขาก็บ่ว่างบัดนี้
รถนั้นมันจอดซื้อของอยู่หน้าตลาดคันหนึ่งน่ะมีกระบะมันยังจอดน่ะมันอะลีกรถพ่วงน่ะ รถพ่วงน่ะมันอะลีกกันรถกระบะหัน แล้วลูกมันน่ะมาเกี่ยวเฮามันโค้งเกี่ยวเขารถเฮาน่ะ
บ่ เรื่องของเรื่องซุปเจ้าสิเข้าใจว่ารถอัน มอเตอร์ไซค์สองคันนี่จะชนกัน
เออคือว่าเฮาลง
เออ
เออ
เอง
ที่แน่ๆนะรถพ่วงก็ลูกข่อยที่ตายคืนนี่
กันเองว่ะ รถพ่วงเกาะอ่ะแล้วผู้นี้ขี่ขึ้นแล้วผู้นั้นบ่มีทางหลีกแล้วไปชนบัดนี้
บ่ว่าทำทามทะเบียนก็บ่มีไผบอกให้
เออคันว่าบ่ชนแล้วก็ชนรถพ่วงก็ตายผู้นั้นล่ะอืม
พวกหมู่กับบริชนน้ำรถพ่วงเนาะเขาก็ชนน้ำคนเจ็บนี่ เขาก็คือเราบริเวณเกาะเลยเนาะมันตายก็ไปแล้วแล้ว
เขาก็ว่าอันมานำกันเราตามกันเองหลีก
อืม
บ่แล้ว
รถพ่ว งว่าจ้ะ รถพ่วงนั้นลูกมันมาเกาะ
จั่งว่าเอิ้นไผเบิ่งก็บ่มีผู้ใดเบิ่งว่าซะ
รถพ่วงเกาะสัดเลย
รถพ่วงนะเกาะผู้นี้
บ่คนเขาไปเบิ่งแล้ว หลายคนเขาไปเบิ่งแล้วเขาก็โทรกู้ของกู้ภัยมาแล้วเราว่าเราบ่ไปเราว่าแน่นี่
อืม
เออเอาน้ำไปให้กินน้ำสองสามกระตุกเขาไปให้เห็นหมอกระตุกน้ำกองอยู่ค่ะ น้ำก็เขาก็เอาไปให้กินแล้วก็เขาสิเอาเออรถกู้ภัยแล้วก็ว่าบ่เป็นหยังหลายผู้วันผู้หนึ่งค่ะเด้ผู้เราตำทางหลังน่ะ
อืม ผู้นี้เนาะ
แล้วว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องข่อยมาแล้วว่าในนี่แหละโทรหาพี่น้อง
ผู้นี้น่ะน้องข้อยผู้นี้น่ะว่าสลบ
แล้วก็มีอันเช้าอันบ้านดงของไผ่แล้วว่าเออพี่น้องทางหญ้าคอยแล้วว่าผู้เราโทรนะ
อืม
อืม แล้ว
ตอนนี้ก็มาเลาะตลาด บ่อนที่น้องเกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้อง อ๋อ หอยนี่ขายแนวใดนี่
กูสิบพันนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็เอามาใหม่ๆนี่
เอาไปปล่อยมันสิใหญ่บ่
หอยนะ
แม่น
ออกลูกแล้วสำเร็จ
บ่
มีแต่หอยใหญ่อะ ออกลูกมีแต่หอยแม่ไข่
น้องพันน้องเลิก
ได้เรื่องแล้วน้อง
แม่นติ
น้องเลิกมันมามีสลามมีหยาแห้ง
บ่มีอิสังเลย มีแต่ขี้ตม จ้ะเน่าจ้ะ
อยู่ได้น้องที่มาไปอยู่
อยู่บ่ เดี๋ยวเอื้อยหาซื้อของก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาไปปล่อยซะ เอา เอาขุหนึ่ง
โอ้ยปล่อยหอยปังเลยปล่อยหอยสลี่เลย
นี่หอยปังนี่หอยสลิด
หือ
หอยสลี่มันสิกินเขา
มันบ่ได้กินนะซุมื้อนี้มีแต่เรากินมันเนาะ มีแต่เรากินมันนะซุมื้อนี้นี่พี่น้อง อันหอยปังนี่ขายได้ได้ซั่น
โลละเก้าพัน
อ๋อ อันนั้นน่ะคุละสิบพัน
สิบพัน
อืม ก็เอาคุเอาเอาหอยนี่สิบพันบ่ได้บ่เอาหอยนี่สิบพันเอาหอยอันน่ะสิบพันไปปล่อยลงหนองเดียวกัน
เอาบ่หอยตอนนี้เจ๊สิเลือกเอาบ่
เดี๋ยวเรามานะครับมาซื้อของทางนี้ก่อน
เก้าห้ามามามา มาดิฟ้าน้องกูถือมากินนี่ ติดบ่เฮ้ย ซื้อมาขายก็ได้
เอายาโนกบได้ตัวใหญ่ก็มีด้วยนะ
อืมกบเขียด อ๋อ โดย
กบเขียดปลาดุกปลาคอหอยปัง
ปลาดุกพันบ่นี่
ปลาดุกนา
เยอะก็เลือกเอาตัวใหญ่อะไรเนาะ
อืม
ปลาดุกนากบ
หาเลือกเอาตัวใหญ่
เลือกเอาเลยแล้วอยากได้
อืมปลาข่อนี่ขายแนวใดนี่
โลหะสิบโลหกสิบกบใหญ่
อืมโลห้า
นี่เลือกเอาโลดโลก
อืมหมากบัวพี่น้องหมากบัว ตอนนี้ก็สิไปขอบใจผู้คนซอยเรือเนาะพี่น้อง ซอยเรือเอาน้ำมนต์เอาหยังไปให้น้องชายสะโบกินเนาะ
ต่อก็มีเนาะ บ่มีกล้วยย่างเนาะ
เดี๋ยว หาสิไปขอบใจเพิ่นเนาะ ตอนนี้เราก็สิมา วังใดนี่เนาะไปฮู้ข่าวเขาเจ้าบอกว่ามื้อน่ะน้องข้อยเกิดอุบัติเหตุในนี่แล้วว่าฮ้านนี่เอาน้ำมนต์ไปให้กินว่านะอยากเลยอยากมาขอบใจผู้ใดผู้ใดเป็นเอาน้ำมนต์ไปให้กิน
อ่านได้เอาน้ำมนต์ไปให้
เจ้าของห้างครับ
เออแม่ทาน เออแม่ทานแม่ของผู้นี้แหละแล้วบ่มา
เออขอบใจน้ำนี่แหละเด้อคอยนี่เป็นผู้ล้ม
ขอบใจคือกัน
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆที่เบิ่ง
เออ
ขอบใจขอบคุณขอบคุณ
คอยแม่ของมาทาง
ขอบใจหลายๆเด้ออืม
เป็นอะไร
ที่ช่วย
นี่แหละ
ดีขึ้นละบ่
เหลือ
นี่แหละผู้ล้มนี่แหละ
นี่เด้นี่ผู้ตายคืน
แล้วผู้ตายนะ
อยู่นี่แหละ
ผู้ตายคืน
ผู้ใต้คืนอยู่นี่แหละนี่
เอา
ผู้บ่ตาย
และ
อันนี้บ่
นะ
เออ
เออผู้ส่งแล้วขาดนี้ยังนะ
อืม
นี่แหละ
ยังตัวนั้นบ่ได้เป็น
นี่แหละ
ผู้ส่ง
ยังตัว
สาว
ขานะไป
โตหัก
สองคน
บ่ได้
ตีนไปบ่ได้ตีน
และผู้หนึ่งหันผู้
อันนี้ส่งขาดแล้วมื้อเกิดอุบัติเหตุนะเพราะว่ารถ
เราทำ ว่าเขา
เมื่อคอยผู้บ่มี
ก็
ย่างบ่ได้
สตินี่คอยนอกเลยนานรับ
ผู้นั้นน่ะจิ๊บ
เออเออแม่นอนนอนรับแม่ผู้นี้นะอยู่ตั้ง
อันเจ้านี่อยู่ไกลบ่
อืม
สร้าง
อ๋อแม่เจ้าบ่เป็นผู้เอาน้ำมนต์มาให้กินโอ้
และ
ขอบใจเล่าเลยเด้อค่ะขอบใจแน่
ขอให้บุญค้ำนำสู้เด้อค้าขายร่ำรวย
มีหยังก็ซื้อซอยแล้วดี
ซื้อและน้ำเฮา <laughs> น้องก็ซื้อเบียร์ขวดหนึ่ง
อืมขอบใจหลายๆซื้อน้ำให้ย่านะบเลียม
เขาแลนผู้ลงน่ะมือนอนบ่ได้สติน่ะ
บัลแลพัดอันนั้นคนก็ได้ว่า
อีแม่วานเบิ่งเอาน้ำมนต์ไปให้เบิ่งว่าเอาไปให้กินเบิ่งแล้วอ่ะ
นะ
โอ้ยเราก็ใจบุญใจอันกุศล
จ้าถูกแล้วบ่ได้จักอีหยัง
สงสัย
อีหลีเนาะ
อือเสียแมนดี
ยักได้ยักที่จะได้กินอยู่เขาก็บ่ฮู้บ่รู้สึกโต
ให้อันลาวอายุมั่นขวัญยืน สุขสุขภาพแข็งแรง
ผู้นี้น่ะตายเขารอแล้วผู้นี้ฮะ
เลย กระโต๊ะก็อ่อนไปเลยเราค่ะ
อืม แมน
อืม
คอยก็ได้ว่า
อ่ะคนอยู่ในหันนะเขาว่าว่ารถยังบ่ได้เกาะเขาชนกันเองเขาว่าเขาว่ารถอะไรกลัวข่อยนะว่ารถพ่วงนะเกาะรถผู้นี้แล้วมันตีกลับแล้วก็ไปชนกันเองอีหลี
การรถของรถมันแซงกันไปหันเดเลยเราสิแซงมานี่เขาสมมุติว่ามันเกาะแล้วผิดมาทางนี้เด็
เออ แมน
รถมันจอดคนละขา
อืมแมนของท่านมันก็จอดท่านนี่ก็จอดรถ
ตัวนี้
เจ้าไปค่ะ
ตัวตัวนี้คอยบ่เห็นน้ำแต่คอยสิเชื่อไผเนาะ
เออหักเฮาก็บ่เห็นน่ะนะ
ตัวนี้คอยจักสิเชื่อไผ
นี่รถพ่วงนะมันก็รถ
เกาะคันนี้
ก็คอยคอยแลนก่อน
ผู้นี้
คอยแลนก่อนแล้วมันมันก็นอกมาแตกหยากเลยเนี่ยบ่ได้ใส่ได้เลยมันตะลุฮอดหัวเขาแตก
คอยยังมีสิทธิ์แม่นบ่ได้ เชื่อไผ
มันกันนอกขนาด
เออแตกครึ่งเลยเนี่ย
อืมแตก
เออเจ้าใส่กันนอกขนอกเบิ่งนะฮะคันละโบใส่ค่ะเขาว่าโคตรทีแรกสเตกนะเป็น
สีดำ
มันแตกมันแตก
กันนอก
มันทะลุนี่นี่หัวแตกเลย
ทะลุ
ว่ากันยังแตกเนาะกันนอกมันแตก พอก็ลืมแล้วผ้ามือนะฮะพอเห็นแล้วก็อยากสอบก็
แลนไว้อยู่แล้วพวกแม่นแหละ
เป็นลอยไปเลย
ไปซื้อห้อยห้านนั่นแหละแล้วเอาให้พังว่า
เออ
อันในนี่ซอยเรือเอาน้ำมนต์อันยังไปให้กินว่าซะสลายเลือดสลายลมว่าซะ ก็เลยมาขอบใจ
ถ้าเรานอนนิ่งไปอยู่ฮะขอว่าโอ้ขอบ่อยากเห็นของคาดรถไปตลาดเฮิงของบ่อยาก
อืม
ข่อยนิ่งแล้วข่อยสิบกว่านาทีผมก็
อันผู้พ่อเฒ่าก็เว้าเอิ้นสามบาทมันก็
เบื่อแล้วสิคานมาใส่ก็ได้
ผู้นั่นนั่นผู้มี
ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดพิธี
เราออกมานี่เราออกมาตลาดบ่
เออนี่เรามาขาย
เต้ยถืออันนี้ให้แน่
ขายเห็ดขายเห็ดในตลาดน้อยนี่
กินบ่พอนะ
กินแล้วเหรอแล้วแล้วยังขายอยู่ในนี่แล้วอยู่ในนี่บ่
ตอนนี้ก็สิเฮ็ดพิธีสอนขวัญเนาะ
ให้เงินให้คำดอกคันว่านั้น
อ่ะถือให้แน่ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดพิธีสอนขวัญเนาะพี่น้องตามประเพณีของโบราณโบราณเฮาเนาะโบราณโบราณเฮาคนถือมาถือว่า
วางนี้แล้ววางแล้วก็มาฮอด
ต้องมาสอนเอาขวัญเนาะพี่น้องเพราะว่า ยันควัน บ่เมื่อน้ำหลางน้ำกายยัน ตก หล่นไข่ผูกแคนได้ใช่ไหม
ใส่ผูกแขนก็อยู่ห่าง
ไข่ผูกแคนนี่นี่ คือบ่มีไผ่ผูกแคน คือบ่มีไผ่ผูกแคนนี่นี่แม่ คือบ่มี
แคนน่ะอยู่ในท้องกระยามันเดียว
ปานนั้นจังใส่
บ่
นี่แต่ปั้นเขาเขาไฟ
ไข่นี่มานี่นี่มาฮอดวางนี่
ตอนนี้เฮาก็เตรียมไว้เนาะ
เตรียมไว้
ไข่ อันนั้นของพ่อทพลอันนี้ของบ่าวเตย สองควันเนาะพี่น้อง
ช้อนนะแม่ยาเลยกัน
ลูกลูกเด้ออ้วนนาทีสิเอาน้ำหวดก็ได้ เอาน้ำเทหวดปู แม่
มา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 แล้วนี่
มา
ดูนะ
มาเด้อเตยเอ้ยเมื่ออยู่เฮือนอยู่ซานเมื่ออยู่เนื้ออยู่คิงเด้อบาดนี้ มามาแล้วมาแล้วมาแล้วควันมาแล้ว
ไปแวะกันร้านกัน
มาแล้ว
เดี๋ยวขาย
มาแล้วมาแล้วเมื่ออยู่เนื้ออยู่คิงเมื่ออยู่เฮือนอยู่ซาน น้ำ พ่อน้ำแม่เลย
มาแล้ว
เมื่ออยู่เนื้ออยู่กายพุ่นละบาด เมื่อละเศร้าละบาด อย่ามายืนอย่ามานั่งมานอนอย่ามาหลอกมาเที่ยวในนี่เด้อบ่แม่นบ้านเฮาเมืองเฮาได้ เมื่ออยู่เฮือนอยู่ซานเฮาพุ่นละบาดนี่อยู่เนื้ออยู่คิงพุ่น
ไปผูกใช่แขนเรา
จังหวะนี้แหละ
ผูกเงินเขานี่บ่ได้บ่
นี่นี่ให้ถามนี่ปั๊มน้ำมันพี่น้องเจ้าบ่
ก็คนบ้านเปิดเตา
ด้วยเออเจ้าปั๊มน้ำมันของน้ำมัน
ขอบใจหลายๆเนาะ
ที่ว่าน้ำตรงทอดลงบนลงหมอ
แม่นผู้ผู้ทางนั้นนั้นนำส่งแม่นข่อยได้
เออเอาน้องชายเจ้าบอกไป
ผู้หนึ่งจักกันนั่นแหละ
แต่ก็เบิ่งน้ำกันก็ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ
น้ำกันแล้ว
ไป
ได้เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวมาเล่นน้ำ
นี่ก็สิผูก แขนให้เพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นผู้หามเลือดหามย่างให้ซอยเรือ มาให้แพ้ให้เพื่อนแหละเนาะ
ไม่ใช่ไข่เด้
ในสายไข่นะมาแม่พ้น
อ่ะนางลงนี่ครับนางลง นางลงนี่
รถ
นาง นางแม่ไปจับเอาลาตัวแห่งกับเป็น
การบนโทรหาข่อยมื้อนั้นนะว่ามาเอาลูก
เอาตังก็น่ะก็เหลือ
ในสายไข่
คนพืชขึ้นมาเลยทำจักบ่สะเบิด
ไข่
บ่ได้จะมาซี่จะคอยได้
นั่นเด้ทงไข่
อย่างไข่กว่าวันนี้
พ่อบ่ฉันพ่อเขาว่าอ้าวเจ้าเองเจ้าได้เดี๋ยวเราไอ้กำแพงนะมาที่คุณเรา
ตายคืนเลย
ให้ย่าผูกจับ
เออปลูกคนละเสื้อเอา
ใส่ไข่กะเพรานะปลูกในนี่แล้วนอนเช่นไร
เออบายเลือดบาย
บายยางให้
บายควนอ่อนย่อย
ย่อให้เช่า
อ่าบ่ให้แพ้ให้เพื่อนแล้วเฮ้ย
เอาเนี่ยผูก
ให้แพ้บ่ให้แพ้ให้เพื่อนแล้วเฮ้ยมีสุขภาพแข็งแรง
พี่น้องเนาะ
เจ็บในไสกะ
ให้มันเศร้า
ให้ช่วงให้เศร้า
ซอยเรือกันให้ห่างให้มี
ให้มี
ให้
เป็นไดแล้ว
อายุมั่นขวัญยืน
บ่ได้กิน
มีสุขภาพแข็งแรง
สาวเห็น
เบิ่งลูกเบิ่งหลานก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ผูกไว้เล่านะ
เออผูกให้มันไปได้จะผูกให้ หาผูกคนสายคนเจ้ามาผูกคนควยคนเจ้าอยู่ให้อยู่ดีมีแหงแข็งเก่าแข็งคนมาที่มาใหญ่ โอ้ยว่าเห็นแต่นี่
ให้เกียรติพ่อเนาะ
พ่อกันอยู่ใส่อยู่ห้างขายครับมีบอลงานอาชีพบอลเดียวแนวบน
นี่นะยา
ตลาดพ่อกันนั่นนี่พ่อเห็นนั่นนี่
เมื่อนะวิญญาณ
มาเอิ้นเอาวิญญาณสังขาร
วิญญาณ
มาแล้ว
ผูกให้เล่านะใส่ผูกแขนน้ำหอมได้จ้ะ
มาละเบ้า
ได้แล้ว
เอามามึงนะ
อาศิษย์ให้ล้านนะแม่
มาชงแล้วนี่มามามาบ่ให้แม่เพื่อนอาลูกอาซิใส่
เบิ่งลูกเบิ่งหลานจับเลือดจับยางเอาว้าวว้าว
อากับซิใส่ได้ลูก
เบิ่งลูกเบิ่งหลานจับเลือดจับยางบ่ให้แพ้ให้เพื่อน
เพื่อนเด้อ
เจ็บในไสก็ให้ช่วงให้เศร้าบัดอืมอยู่ดีมีแฮง
อ่ะผูกแขนให้เล่าก่อนนี่
สิทธิ์ให้ล้านในแม่เฒ่านะ
ให้เล่าเนี่ยให้เล่ากับเศร้าคือกัน
เจ็บในไข่
อ่ะผูกแขนให้เล่าเนี่ย
หายเบิดอ้าวผูกให้เจ้านู้นนะ
ใส่ผูกแขนนะ
บัดนี้เฮาก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจเนาะพี่น้องน้องชายก็ไข้แน่แล้วเศร้าแล้วเนาะพี่น้องก็ยังยังพันดีคักบันไดก็สิเศร้าแล้วแหละ ก็ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนที่ทักถาม
เศร้าใจยัง
ถามไถ่เข้ามาเนาะ
ไปทางใดกัน
ว่าเป็นอะไรน้องชายเศร้าแล้วบอกว่า
มีเจ้าตาย
ไข้แน่แล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ถามไถ่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย